โอเค ละโหลดมีการโหลดด้วยไม่มีใครมา มีสีแดงมาก็ยังดีนะครับ เฮ้ยอย่ามาดี มีมารยาทในการดูด้วยไม่ใช่มากวน ไม่ใช่มารบกวนคนอื่นโอเคสีแดงเป็นพยานนะครับ อย่าบอกนะว่ากูเป็น เกสีชมพูด้วยสีชมพูเห็น แต่จะว่าไป mission task มันเปิดแล้ว น่าจะดาวน์โหลดนะครับผมไว้ที่หลัง เรื่อง task ดาวน์โหลดนี้ผมไว้อันท้ายตลอด โอเค Black is good เฮ้ยรูดบัตร เกือบลืมนะครับ นี่ไง navigation ดาวน์โหลดจริงด้วย โอเค สีน้ำเงิน ผมบอกก่อนแล้วกันว่า black is good อันไหนอะที่มันบอก นี่ไง เอ้ยสีดำชื่อว่าอะไรนะ ใครนะ เอากาตาซาดีไปแล้วอ่ะ เราเหลือ4 คนด้วย มีคนชื่อโต้งด้วยคนไทย กาตาซาดีโหคนนี้ น่าจะใช่นะคนนี้ โอเคเกือบเฮ้ย CGGG 1เฮ้ยเขาเทพ Free Fire แต่ช่วงนี้ไม่น่าใช่แล้วนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ติดเรื่อง Free Fire เหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าใครคือใคร รู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นอายุโอเคนะที่เทพมาแรงแซงทางโค้ง ใช่ไหมน่าจะใช่ เนาะผมไม่ค่อยดู Free Fire เฮ้ยผมเห็นสีขาวตามมาครับ รีบสับท้าก่อนเลยก่อนที่เขาจะคิวเรา CGGG 1จริงๆน่าจะนายน่าจะชื่อว่า RU โอเคนะเพื่อน ไม่หายไปไหนใช่ไหม ผมรอดูเขาออกมาแล้วกัน นี้ดูได้ตัวนี้ดูได้ รออยู่นานๆเลย ถ้าเข้าไป ยังอยู่เนาะ จีจีจีเราขี้คงใส่นักสืบเอา ชนะเพราะ impostor ออกอีกแล้วครับ โอเคครับอ้าวได้เป็น impostor ครับผม มา impostor อย่างเรานี่มัน ตามที่เคยบอกไปหลายๆคลิปนะครับว่าไม่เก่ง แถมออกแนวกากด้วย แล้วยิ่งถ้ามีนักสืบเทพนี่ไม่รอดเลยนะครับ อาว่ามา อาว่ามา อ้าว อะไรเนี่ย ถามแต่วูวู เอาบทแล้ว คนไหนวะ อะไรเนี่ยพิมพ์ภาษา เป็นคำภาษาจีนที่เราไม่เข้าใจเราโปรด skip แล้วกัน เพื่อน นายต้องเข้าใจคนที่พูดคนที่ต่างชาติอย่างเราบ้างนะ เอ้ยเกือบกด leave เกมแล้ว เราไม่ใช่คนจีนนะเพื่อน ภาษาจีนหรือภาษาอะไรนะน่าจะจีนนะผมไม่รู้เหมือนกัน น่าจะพิมพ์มาเป็นภาษาจีนสิเราไม่เข้าใจเพื่อนแถมคำเนี้ยมันมีหลายความหมายซะด้วย อ้าว วี โถเอ้ยเหนื่อยไม่น่าโหวต skip เลยเรา ลืมไปว่าเป็น imposter โหวตใครก็โหวตได้ยกเว้นโหวตตัวเองเพราะไม่อยากโหวตตัวเอง อะไรวะเนี่ยงงนะ เฮ้ยไม่ต้องทำอย่างนี้ละใช้ sabotager ดีกว่านะครับ ไง sabotager โอเค นี่ เฮ้ยเรามีเน็ตมินโอเคห้าม fake task รุดเอ้ยห้าม fake task ต่อสายไฟนะครับ มีกล้องอยู่นะครับระวังดีๆนะครับมีคนอยู่เอ้ยมีคนอยู่ห้องกล้องเหรอ โอเค ถึงเวลาแล้วสินะ หวังว่าจะอยู่กันแค่ไม่กี่คนละกัน ดีนะไม่ได้กดคิว2คนนะครับ MedBay มี1คน แต่ว่า MedBay น่าจะมีกล้องถ่ายอยู่อะ เราไม่เอาดีกว่าครับ นี่ไงมีคนอยู่จริงด้วยไม่คิวนะครับ เพราะว่ามันอันนั้นเกิน มันดูลับแหลกเกิน นี่ก็อยู่กัน2คนอะ ไปละ ปิดประตูละทำเนียนครับตรงนี้ มีใครอยู่ปะไม่มี โอเคนี่ก็มีคนดูสเต็ป ดูด้วย3คนเอา2คน ไม่มีจังหวะให้คิวเลยนะเนี่ย ไม่ได้เสียมันต้องมีจังหวะนะครับ อุ้ยเกือบคิวแล้วแท้ๆ โอเค นาย report ว่าอะไร มาเลย โอเค Gold Star โหวตครับโหวตโหวตโหวต โอเคครับผม อ่ะสีเขียวอ่อนโดนโหวตครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ แน่นอนไม่ได้เป็น impostor เพราะฉะนั้นสีขาวก็จะถูกสงสัย Impostor สบายเลยจังหวะนี้แทบไม่ได้ kill ใคร เอาจริงๆเกือบ kill สีเขียวเข้มแล้วนะ น่าสงสัยเหมือนกันนะ kill ใครดีนะไม่มีใครให้ kill เลย ไม่ใช่ โอ้เซิร์ฟ lag มาก lag จริงๆเลย อุ้ยมีกล้องอยู่มาเต้นหน้ากล้องกันเร็ว เต้นหน้ากล้อง เต้นหน้ากล้อง เย่เต้นหน้ากล้องเต้นหน้ากล้องคิวไม่ได้นะครับ เมื่อกี้เกือบจะกดคิวแล้วเหมือนกัน แต่เห็นกล้อง เห็นแสงวับวับของกล้องก่อน3คนเลยโอ้โห อะไรกันเนี่ยอย่างนี้ก็ทำอะไรไม่ได้มีคนออกครับ สบายละ ผมจะ พูดไม่ทันขาดคำครับจังหวะนี้ วัด อะไรเนี่ย แบล็ก บอกก่อนละกัน แบ็ค แบ็ค ผมเอาแบ็คละกัน โอเค พูดแบ็คแล้วก็โหวตตามซะ อย่าไปเชื่อมันมันโหวตมั่วมาแล้ว เห็นไหม หลังจากนี้ก็จะเหลือ5คน ไทเกอร์ซะด้วย โอเคน่าจะโดนนะครับ อ่ะ ตามนั้นครับผม เรียบร้อยอะฮะ โอเค เราก็มาต่อกันเลย โอ้เกมนี้นานนะครับ บอกเลยนาน แล้ว cooldown เยอะด้วย แล้ว task ไม่คืบหน้านะครับผม เดี๋ยวผมว่าผมจะตัดออกซิเจนนะครับ เพราะตัดออกซิเจนมันจะแยก แต่ว่าผมไม่สามารถแถได้แล้ว เพราะโอกาสที่จะแถผ่านเนี่ยมีน้อยนะครับ ครับตา reactor เฮ้ย O2 ออกซิเจนนะครับ ออกซิเจน ปะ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  ผมลงมาก่อน ผมก็จะ ขึ้นมาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวมาแก้ reactor แล้วก็จะมีคนไป report ถูกไหม โอเค วันนี้ครับ ครับ โอเคแล้วไปอีกที่หนึ่งด้านบนเพื่อน เวลาหมดครับผม โอ้เกมนี้นานเหมือนกันนะครับ หลายนาทีเลย พอรวมกัน2เกมนี่9นาทีเลยนะครับ จัดว่านานเลยนะครับ EP นี้